ครับลำดับต่อไปจะเป็นการถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้านะครับ ครับเรียนเชิญคณะแรกนะครับจากคณะของปลัดกนกรดาช่วยยิ้มนะครับปลัดเจี๊ยบปลัดเต้นอำเภอสว่างอารมณ์นะครับ ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณปลัด กนกรดาช่วยยิ้มนะครับ ปลัดอำเภอสว่างอารมณ์ไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับคณะต่อไปครับจากครอบครัวสินไทยจากจังหวัดลำปาง ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณครอบครัวสินไทยจากจังหวัดลำปางไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับเรียนเชิญชุมชนพัฒนาผาสุกนะครับนำโดยคุณนิพาคำโป ประธานชุมชนพัฒนาผาสุกนะครับพร้อมคณะกรรมการชุมชน ครับถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณชุมชนพัฒนาผาสุกนะครับนำโดยคุณนิพาคำโป ประธานชุมชนพัฒนาผาสุกพร้อมคณะกรรมการชุมชน พัฒนาผาสุกไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับคณะต่อไปครับจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสว่างอารมณ์นะครับนำโดยกำนันนิตยาสวาริศกำนันตำบลสว่างอารมณ์ นะครับพร้อมคณะนะครับถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับ ครับพร้อม ผู้ใหญ่นะครับผู้ช่วยสารวัตรแพทย์นะครับตำบลสว่างอารมณ์ นะครับในนามของ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสว่างอารมณ์นะครับโดยท่านประธานนะครับกำนันนิตยาสุราฤทธิ์นะครับในนามของคณะเจ้าภาพต้องขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ คณะสุดท้ายนะครับจากลูกหลานของคุณแม่สุทินเริงเกษตรกิจนะครับถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณคณะเจ้าภาพร่วมทั้ง 5 คณะไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับขอทุกท่านนะครับได้เตรียมน้ำนะครับเพื่อกรวดน้ำแผ่เมตตา เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ไปแก่คุณแม่สุทิน เริงเกษตรกิจผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ